เรามีแขกรับเชิญเป็นทั้งดาราแล้วก็พิธีกรนะคะต้องบอกว่าเธอคิวแน่นมากจริงแต่ว่าเธอเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ด้วยนะคะเรว่าทุ่มทุกเยทุกเททุ่มเททุกอย่างเพื่อคุณแม่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนึกถึงคุณแม่ตลอดวันนี้เธอควงมามาพูดคุยในรายการเลยนะคะต้อนรับลิตาเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ยสวัสดีค่ะสวัสดีวันแม่ย้อนหลังนะคะสวัสดีค่ะพาพาคุณแม่ไปที่ไหนมาบ้างคะลิตาวันแม่ พาเขาไปกินข้าว ฉยแล้วก็มอบเงินจํานวนหนึ่งมีการมอบเงินจำนวนหนึ่งเรียกว่าเป็นแบบว่าสิ่งที่ชุ่มฉ่าชุ่มฉ่ำหชวใจ้เราจะบอกว่าเขาขาดก็ไม่ได้เออบอกว่าจริงๆเรลิตาเป็นคนทางานหนักมากเนาะทำาหนค่ะพี่วันหนึ่งนี่คือสัปดาห์หนึ่งนี่ทํางานกี่วันคะสัปดาห์หนึ่งหนูทํา7วันโอ้ยสัปดาห์หนึ่งหนูทำเจวันไม่มีวันหยุดเลยเนี่ยลูกใช่เพราะว่าหนูทาดีเจด้วยค่ะก็มีรายการด้วยใช่ค่ะทํางานหนักนี่คือบอกว่าเราร้อนเงินหรือว่าเราอะไรร้อนแหละ มันก็มันก็บอกได้เลยว่า <c oughs> ร้อนก็แล้วได้เวลายัางไงอ่ะ คือจริงๆอะตอนนี้หนูรู้สึกว่าวัยยังทําได้เรียกว่าไม่ได้แบ่งเลยดีกว่าแล,แล้วเราก็เลยเป็นภาระทางความรู้สึกเขาเพราะว่าเขาว่าจะเป็นคนที่ตื่นมาตั้งแต่เช้าเพื่อส่งหนูออกไปทํางานเขาจะรอจนกว่าหนูจะกลับบ้าน <meu S 1> โอต้องรอเลยนะเขานั่งรอเขาจะนั่งรอแม่แม่ไม่รอน่ะเป็นห่วงเป็นห่วงเหมือนคุณพ่อหนูเลยอะรอตีสามตีใช่แกก็แกก็จะนั่งรอคือรู้ว่าพอเข้าบ้านปุ๊บแกจะอยู่คุณแม่คะลูกสาวทํางานหนักขนาดนี้คุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง ก็อย่างที่บอกเป็นห่วงมากเป็นห่วงเป็นห่วงโดยเฉพาะการขับรถค่ะในสุขภาพค่ะแม่ก็เลยมาขับเองแล้วตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แต่ว่าเห็นคุณแม่แข็งแรงมากตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ65ค่ะ65สี้เดินเขินเข้ามาในสตูอะไรคือปุ๊บแข็งแรงเนาะแข็งแรงแข็งแรงแต่ว่าแบบจะบอกเลยนะว่าลิตาเนี่ยเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่แบบว่าทํางานหนักขนาดนี้แล้วก็ประสบความสําเร็จในตอนนี้คือว่าสร้างบ้านให้คุณแม่ในราคายังไงคะบอก ไดนิึงมราคายังไม่รวมตกแต่ก็ประมาณ6กล้านค่ะพี่โอ้ยเก่งนะเก่งมากเก่งมากแต่แบบมันก็เป็นหลังเล็กๆแต่ว่าหนูจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการมาตลอดเพราะพวกเราอยู่ทาวเฮาส์มาตลอดชีวิตแล้วเขาก็บอกว่าคือบ้านปลายเขาอ่เขาอยากได้บ้านที่มันมีบริเวณรอบรื่ีพื้นที่แล้วหนูก็เลยก็เลยซื้ออะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยเป็นความภาคภูมิใจว่าเออเราได้ได้ให้เขาอะไรคุณแม่คะวันที่ลูกสาวบอกว่าเนี่ยเรามีบ้านที่แบบ สวยๆแล้วนะมีสนามหญ้าแม่รู้สึกยังไงบ้างก็ดีใจค่ะเพราะว่าเลี like> 公公้ยงหมาอยากเล่นกับหมาได้เดินเล่นได้ใช่ใช่เล่ขับรเดินเลยน่ารัก มันก็มันก็เลยเป็นแบบนั้นก็คือจริงๆอ่ะหนูเพิ่งซื้อให้เขาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยกะว่าอยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆก่อนค่อยซื้อค่อยซื้อแต่ว่ามาเจอเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นอุบัติเหตุของเขาเมื่อสิ้นปีที่แล้วเป็นยังไงลูกก็คือรถลงจากเขาอะค่ะเขาไปเชียงใหม่เขานั่งรถตู้แล้วรถไปกระแทกกับเบรยอร์ตอนเลี้ยวคือรถมันลื่นอกระแทกกับเบรย์ย์ข้างทางก่อนแล้วก็ซัดไปกับเสาไฟฟ้าอีกดอกโอ้ยแล้วุูแม่เป็นยังไงบ้างเนียคือตอนนั้น ใจวิวตะตุ่มเลยพี่คือพ่อเขาโทรมาบอกว่าเขาอยู่ที่ห้องฉุกเฉินแล้วกลายเป็นออกมาก็คือสะโพกเหลาวแขนหักสท่อนอแล้วก็มีอะไรเชิงกลานเชิงกลานหลาอะไรอย่างเงี้ยขาเนหนไม่ได้เดินไม่ได้เดิอนหนึ่ง เดนโรงพยาบาลใช่เขาอยู่ในโรงพยาบาลกายภาพแล้วคือระหว่างที่เขากายภาพเนี่ยหนูก็พยายามดูแลซัพพอร์ตเขาคือหนูรู้เลยว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่สําคัญที่สุดในชีวิตถ้าอยากทำอะไรหนูรีบทํำแล้วตอนที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยด้วยความที่มือเขาหักเขาก็กินอะไรไม่ค่อยได้ เขาก็เลยกลับไปกินของที่เขาชอบซึ่งเขากินมาตลอดกลายเป็นว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยสิ่งที่คุณแม่ทานคือกาแฟเย็นกินเช้ากินเย็นเพราะว่าเขากินข้าวก็ไม่ถนัดคือกินเครื่องดื่มมันง่ายที่สุดซึ่งเขากินจริงๆอ่ะกินแบบเนี้ยมาอยู่แล้วประมาณ2 0 3 0ปีอ่ะปีคือว่าคือว่าชอบดื่มชอบด่มบ่แล้วต้องกินหวานหวานมันๆแล้วยิ่งอยู่ในโรงพยาบาลที่ตัวเองกินข้าวไม่ได้เขาก็ยิ่งกินเบิ้น จำนวนจะได้แบบว่ามีแรงใช่จนท้ายที่สุดเนี่ยระหว่างที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยน้ำหนักแกก็ขึ้นแล้วคุณหมอก็เริ่มรู้สึกว่าแกแปลกๆเพราะว่าอาการตอนนั้นเป็นยังไงก็นอนไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ําบ่อยอ๋อฉี่บ่อยไม่แล้วคือพอฉี่บ่อยปุ๊บการเคลื่อนตัวก็ยังไม่สะดวกคุณหมอเขาก็เลยเอาเขาออกไปตรวจค่ะพอคุณหมอไปตรวจปุ๊บคุณหมอก็เรียกญาติมาแล้วก็บอกว่า เออคุณแม่น้ำตาลสูงมากเพราะฉะนั้นคุณหมอเขาก็เลยต้องนั่งถามว่าตอนอยู่โรงพยาบาลแม่กินอะไรบ้างจนเจอว่าสาเหตุก็คือกาแฟที่หวานหวานมันๆคุณหมอเขาก็เลยสั่งแม่เลยว่าตลอดระยะเวลาหลังจากเนี้ยแม่ต้องงดกาแฟอ่าทีนี้แม่แย่เลยใช่งดไม่ได้อ่ะนัคนทานกาแฟอยู่ในโรงพยาบาลอ่ะเขาอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นเดือนสิ่งที่เขาเจอคือแค่ทีวีแล้วก็คนที่มาเยี่ยมปรับรายเพราะฉะนั้นพอโดนงดอีกอ่ะ เรารู้เลยว่าเขาดูไม่มีความสุขเหมือนไม่มีอะไรชโลมจิตชโลมใจแล้วใช่แม่มันปวดหัวนะพอไม่ได้กาแฟเครียดไปอาบรนอนคือเขาเครียดคนที่บ้านก็เครียดหนูก็ในฐานะลูกก็เลยต้องหาสิ่งที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดที่ยังให้ความสุขกับเขาได้แล้วก็ต้องดีกับสุขภาพเขาด้วยเพราะฉะนั้นลิตาก็เลยให้คุณแม่เขาดื่ม กาแฟใส่ถังเช่าของคอร์ดี้พลัสเพราะว่าอย่างแรกเลยแบรนด์คอร์ดี้พลัสเนี่ยค่ะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งอยู่แล้วทางด้านคุณภาพของถังเช่าเขาเชี่ยวชาญแล้วก็ได้มาตรฐานของโรงงานผลิตพอหลังจากที่เขามาทําเป็นกาแฟใส่ถังเช่าของคอร์ดี้พลัสเนี่ยอย่างแรกเลยคือเขาหวานแต่ว่าไม่มีน้ําตาลเอออันนี้เลิศนะใช่คือยังมีความมันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลที่สำคัญคือมีสารสกัดถังเช่าสารสกัดเห็ดลินจืลยแต่ไม่มีกลิ่นสมุนไพร นีเชื่อเพราะว่าลองชิมแล้วเคยดื่มแล้วไม่มีกลิ่นจริงๆนะเอาเป็นว่าใครที่เป็นคนที่รักกาแฟก็ยังได้กลิ่นของกาแฟที่มันหอมอยู่หอมมากเป็นยังไงคุณแม่พอได้ดื่มครั้งแรกตอนนั้นทดแทนกาแฟที่เราเคยดื่มมาตลอดชีวิตได้ไหมฮะได้ได้หอมหอมกว่นที่ทานอยู่หอมมากความหวานละคุณแม่แทนกันได้ไหมแทนได้แล้วก็ทานแล้วสบายใจไะฮะเพราะรู้สึกว่าโอเคเออสบายใจขึ้นใช่แล้วก็ยังได้ทานกาแฟที่เรารักด้วยคือตลอดระยะเว เวลาที่เขาอยู่ในโรงพยบาบาลเนี่ยคุณหมอเขาก็จะตรวจเรื่อยๆจนตอนหลังเนี่ยคุณหมอเขาก็ชมเขานะบอกว่าเฮ้ยคุณแม่คุณแม่ทําอะไรมามคือที่คุณแม่ทําอยู่อ่ะอยากอยากให้ทําต่อเพราะว่าตาลงเพราะว่าเอิอด้วยต้องอธิบายอย่างนี้ว่า เขาอะกินวันละ2ถแก้วกาแฟเย็นเนี่ยและแต่ละแก้วเนี่ยเขาใส่น้ำตาลประมาณ5ช้อนนั่นหมายถึงว่ากินอย่างต่ำ2แก้วนั่นคือน้ำตาล10ช้อนชาและใน1เดือนนั่นหมายถึงน้ำตาล300ช้อนชาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเปลี่ยนมาเป็นกาแฟใส่ถังเช่าของคอร์ดีพลัสที่ไม่มีน้ำตาลมันก็เลยทำให้ปริมาณน้ำตาลที่ได้รับจากกาแฟลดลงซึ่งเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่หลังจากเขาออกจากโรงพยาบาล<ม>แล้วเขาก็สามารถที่จะทําทได้คือเขาไปได้ตลาดไปเดิซื้อของตลาด<อ>้เขาเดินทัสุด<อ> หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยชอบเดินตอกกลกายเพราะว่าการกินกาแฟที่หวานหวานมันเยอะๆเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีผลกับร่างกายยิ่งผู้สูงอายุอะมันมีผลมากๆค่ะแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมที่แม่หนูไม่ได้ทํามันค่ะแล้วก็พาสุดนัขวิ่งสุดนัขเดินเด้ใช่ไหมเนาะคือเขากลายเป็นคนที่ตอนนี้ทุกวันวันพุธอะไรเงี้ยเขาจะไปออกกําลังกายเขาจะได้ออกกําลังกายเขาได้ใช้ชีวิตที่เขาชอบเขามีความสุขเขาได้ไปเที่ยวเขาได้รอเราแบบมีความสุขที่บ้านเพราะ เฉะนั้นลิตารู้สึกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ของใครที่รักการทานกาแฟาหรือแม้แต่ตัวคุณเองดูแลตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าสิ่งเล็กๆที่คุณทําทุกวันวันหนึ่งมันมีผลที่ยิ่งใหญ่กับตัวของคุณอยู่แล้วแล้ววันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเสร็จด้านหน้าเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่คุณแม่ของลิตาทานแล้วลประจําเลยใช่ไหมใชเนน่เลยใช่ไหมแล้วเห็นการเปลี่ยนแป,ปลงเพราะ,ะฉะนั้นอยากจะให้ลองจริงๆ